สมาชิกอสม มีมติเลือกประธานอสม คนเดิมทำหน้าที่ต่ออีกหนึ่งสมัย เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2566 ณ ที่ทำการชมรมอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม นางเกษริน สิจง ประธานอสม อำเภอเกาะสมุย ได้ประชุมคณะกรรมการชมรมอสม ครั้งที่ 9/2566 ซึ่งเป็นการประชุมประจำเดือน โดยนายพงเทพ ผู้มาลี เลขาธิการชมรมอสมอำเภอเกาะสมุย ได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบว่า จากมติคณะกรรมการชมรมอสม จังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้กำหนดให้อสมอำเภอต่างๆ ในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เลือกตั้งประธานอสมอำเภอ และประธานอสมตำบล ให้แล้วเสร็จก่อนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2566 สำหรับชมรมอสมอำเภอเกาะสมุย ได้ให้อสมตำบลทั้ง 7 ตำบล ในอำเภอเกาะสมุย เลือกตั้งประธานอสมตำบล ซึ่งผลการเลือกตั้งได้ประธานอสมประจำตำบล ซึ่งประกอบด้วย นางจารุวรรณ จันดาแสง ประธานอสมตำบลบ่อผุด นางวราพร ศรีฟ้า ประธานอสมตำบลลิปะน้อย นายพงเทพ ผู้มาลี ประธานอสมตำบลอ่างทอง นางกนกวรรณ ชูช่วย ประธานอสมตำบลแม่น้ำ นางเกษริน สิจง ประธานอสมตำบลหน้าเมือง นางสาวนวรัตน์ สุขเจริญ ประธานอสมตำบลมะเร็ด และนางอนงคุ้มพร้อม ประธานอสมตำบลตลิ่งงาม โดยในการประชุมครั้งนี้ที่ประชุมได้มีมติเลือกประธานอสมอำเภอเกาะสมุย ซึ่งในที่ประชุมไม่มีการนำเสนอชื่อสมาชิกคนอื่นเพื่อชิงตำแหน่งประธานอสมอำเภอเกาะสมุย ที่ประชุมจึงได้มีมติเลือกนางเกษริน สิจง ประธานอสมอำเภอเกาะสมุยคนปัจจุบัน ให้ทำหน้าที่ต่ออีกหนึ่งสมัย โดยจะมีผลในวันที่ 1 มกราคม 2567 ในปีหน้า สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย